พลพรรคนักปรุง homecook Chapter 16.
นี่คือเค้กช็อกโกแลตที่มากับ 3 เนื้อสัมผัสที่หลายๆ คนกำลังหลงรักกันอยู่นะครับ วิธีการทำไม่ยากเลยครับ เค้กช็อกโกแลตครันชี่ครับ เริ่มจากการทำเค้กช็อกโกแลตของเราก่อนนะครับ วันนี้พลเลือกใช้แป้งเค้กของมัมเมดนะครับเขาผลิตจากข้าวสาลีเกรดพรีเมียม ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ได้แป้งเค้กที่เนื้อละเอียดเบานุ่มนะครับ เวลาที่เราเอามาทำเค้กแล้วเนี่ยเค้กของเราจะมีเนื้อที่ละเอียดมากทีเดียว นอกจากเค้กทั่วไปแล้วนะครับ เค้กโรลปุยฝ้ายขนมต่างๆ ที่ต้องการความเบา แป้งตัวนี้เหมาะมากทีเดียวครับ เราจะเริ่มจากการละลายผงกาแฟกับน้ำร้อน 4 ช้อนโต๊ะนะครับ และในการทำเค้กตัวนี้นะครับ เนื้อเค้กของเขาเนี่ยเป็นชิฟฟ่อน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแยกไข่แดงและไข่ขาวครับเรามีส่วนประกอบของน้ำตาลทรายนะครับ ใส่ตามลงไปครับ น้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ ผสมส่วนประกอบของไข่น้ำตาล น้ำมันพืชให้เข้ากัน ใส่น้ำกาแฟตามลงไปครับ แป้งเค้กนะครับ เราใช้ทั้งหมด 50 กรัมครับ ผงโกโก้ นมผง ผงฟู เกลือ ล่อนครับ ผสมส่วนประกอบให้เข้ากันครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนของไข่ขาว เดี๋ยวเราจะตีให้เป็นเมอแรงกับน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งครับ พอไข่ขาวเริ่มฟูนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ นำเมอแรงนะครับมาล่อมกับส่วนผสมหลักนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เขาทำเค้กตัวนี้ขายก็จะใส่ในพิมพ์กล่องพลาสติกเล็กๆนะครับมีฝาปิดแต่วันนี้เราสามารถทำเป็นพิมพ์ใหญ่ๆได้เลยนะครับเพื่อนๆจะใช้พิมพ์วงกลมพิมพ์สี่เหลี่ยมได้หมดเลยวันนี้พลใช้เป็นแก้วเพื่อให้เห็นชั้นของเขานะครับเคาะเบาๆสักครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะไร้ฟองอากาศนำเข้าอบ 170 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ18 นาทีครับ18 นาทีนะครับเค้กของเราสุกเรียบร้อยแล้วครับเวลาที่เราพักนะครับเพื่อให้หน้าเค้กเนี่ยครับไม่ยุบตัวลงนะครับพลจะพักในลักษณะคว่ำแบบนี้ครับเราพักให้เขาเย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับหลังจากนั้นเราจะมาทำมูสกันต่อครับเริ่มต้นนะครับเราจะมีเจลาตินนะครับเราผสมกับน้ำสะอาดครับเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับสูตรนี้เราใช้ไข่แดงทั้งหมด4ฟองน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวเกลือวานิลาคนให้เข้ากันดีก่อนครับมูสของเรานะครับนอกจากเจลาตินอีกองค์ประกอบที่ทำให้เขามีความข้นหนืดขึ้นก็คือแป้งข้าวโพดนะครับวันนี้พลใช้แป้งข้าวโพดตราโคเน่นะครับเป็นแป้งข้าวโพดคุณภาพสูงตัวเนี้ยเวลาที่เราใช้ในการทำอาหารนะครับไม่ต้องใช้เยอะครับเขาก็จะข้นหนืดมีความใสที่สำคัญไม่คืนตัวครับพลใช้อยู่ที่ 25 กรัมครับตามด้วยผงโกโก้ครับแล้วก็คนให้เข้ากันก่อนที่เราจะใส่นมสดตามลงไปครับ ตั้งไฟครับอย่างเวลาที่ต้องทำงานกับความร้อนนานๆนะครับเช่นการคนคัสตาร์ดหรือคนซุปบางทีมือของเราก็ทนความร้อนไม่ไหวนะครับเพื่อนๆลองไปซื้อถุงมือนะครับแต่ไม่ได้ซื้อจากร้านเบเกอรี่นะครับไปซื้อจากร้านอุปกรณ์ซ่อมบ้านนะครับถุงมือช่างคู่หนึ่ง30 กว่าบาท work มากเลยเพราะว่ามันบางกว่าถุงมือหนาๆที่เราใช้ในเตาอบนะครับเอาละสุกดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือยกออกจากความร้อนนะครับคนต่อครับผมอย่าเพิ่งหยุดคนเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดคนนะครับเดี๋ยวก้นหม้อเนี่ยมันจะร้อนเดี๋ยวมันจะทำให้คัสตาร์ดของเราไหม้ได้นะครับเอาละนะฮะนี่นะฮะเขาจะเหนียวประมาณหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไป fold กับวิปครีมตอนหลังเพื่อให้มั่นใจว่าเขาไม่คลายตัวนะครับเจลาตินของเราที่เมื่อกี้เราแช่น้ำไว้เนี่ยครับพองตัวละใส่ลงไปเลยครับคนเจลาตินให้ละลาย ตามด้วยเนยดาร์กช็อกโกแลตคนใช้ความเข้มข้นอยู่ที่ 75% นะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่กระทบกระเทือนกับสูตรอันนี้ก็จะเป็นมูสช็อกโกแลตแบบง่ายๆนะครับตอนนี้ตัวมูสของเราร้อนอยู่เดี๋ยวคนจะเอาไปหล่อในชามน้ำแข็งให้เขาเย็นลงนี่นะครับการตะล่อมบนชามน้ำแข็งก็จะทำให้คัสตาร์ดของเราเนี่ยเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเรียกว่าพร้อมใช้งานนะครับเอาละครับใช้ได้แล้วครับเย็นลงแล้วเดี๋ยวเราไปตีวิปครีมแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันครับถ้าเราอยากจะให้มูสของเรามีความเนียนนะครับเพื่อนๆอย่าตีให้ตั้งยอดเกินไปนะครับเอาตั้งยอดอ่อนๆก็พอแล้วครับถ้าตั้งยอดแข็งมากเกินไปบางทีมูสเขาจะเป็นลักษณะเป็นฟองๆนะครับคนตีวิปครีมแค่นี้ใช้ได้แล้วครับ หน้ามูสของเราอร่อยมากครับเดี๋ยวเราจะเอาเค้กของเราไปพักในตู้เย็นก่อนนะครับสัก30 นาทีก็พอครับความเย็นจะทำให้เจลาตินช่วยเซตตัวขึ้นมาอีกระดับครับมาถึงหน้า crunchy นะครับเราจะมีดาร์กช็อกโกแลตส่วนหนึ่งมี white chocolate ส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำเข้าไปละลายในไมโครเวฟนะครับครั้งละ20 วินาทีนำออกมาคนถ้ายังละลายได้ไม่ดีนะครับก็นำเข้าอีกครั้งหนึ่ง20 วินาทีครับเอาละครับละลายได้ดีแล้วครับเนี่ยนะฮะเราใช้ dark ผสมกับ white นะครับเขาก็จะออกมาเป็นแบบอารมณ์ประมาณเกือบเกือบ milk chocolate นะครับเสร็จแล้วน้ำมันพืชครับความเป็น crunchy ของเขานะครับเกิดจากเจ้าตัวนี้ครับส่วนประกอบตัวนี้มีชื่อว่า feuilletine นะครับเขาเป็นเวเฟอร์สไตล์ฝรั่งเศสนะครับใช้ในการทำขนมครับเป็นเวเฟอร์บางๆถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะหาซื้อจะมีอยู่ตามร้านเบเกอรี่ใหญ่ๆนะครับถ้าหาไม่ได้จริงๆใช้คอนเฟลกมาทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ครับ เรียกได้ว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตที่มีรสชาติอร่อยและก็เนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันถึง3รูปแบบนะครับเพื่อนๆอยากจะลองทำรีบซื้อเลยครับแป้งเค้กมัมเมดแป้งข้าวโพดโคเน่นะครับหาซื้อได้ทั่วไปเลยไม่ยากครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ